สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับผมกัปตันเช่นเคยนะครับ และคลิปวิดีโอนี้ผมจะพามาชม ระหว่าง Mazda สอง หนึ่งจุดสาม S Letter และ Mazda สอง หนึ่งจุดสาม C สอง รุ่นยอดฮิตที่ขายดีของเรานะครับ ใน model year สองพันยี่สิบสอง นี้จะมีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เดี๋ยวไปชมภายในคลิปกันเลยครับ และเริ่มจากด้านขวามือก่อนเลยนะครับ จะเป็นรุ่นย่อย S Letter ซึ่ง S Letter จะมีราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนด้านซ้ายมือนะครับ จะเป็นรุ่นย่อย C จะมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ยังไม่ถึง หกแสน เลย ซึ่ง สอง ตัวนี้แน่นอนจะเป็นรุ่นย่อยที่ขายดีมากๆ ทั้ง สอง รุ่นเลย โดยตัว S Letter วันนี้ที่เรามาให้ชมนะครับ จะเป็นในส่วนของรุ่น ห้า ประตู และรุ่น C จะเป็นในส่วนของ สี่ ประตู ซึ่งต้องบอกว่าทั้งสองรุ่นย่อยนี้ไม่ว่าจะ S Letter หรือว่าตัว C นะครับ ทั้งสองรุ่นย่อยนี้มีทั้งแบบ สี่ และ ห้า ประตู เพื่อนๆสามารถเลือกได้ว่าชอบเป็นแบบ สี่ หรือ ห้า ประตูนะครับผม โดยเดี๋ยวพาชมด้านหน้าก่อนเลยว่าด้านหน้าของทั้งสองรุ่นย่อยนี้มีอะไรที่แตกต่างกันบ้าง เริ่มจากตัวแรกนะครับ ถ้าเห็นกันเลยก็จะเป็นตัวกระจังหน้าด้านหน้าตรงนี้ครับ ถ้าในรุ่น C ก็จะมีเป็นสีดำด้าน ในรุ่น S Letter ก็จะเป็นสีดำเงาเหมือนดำ piano black นะครับ ในส่วนของสิ่งที่แตกต่างกันอีกจุดที่สองด้านหน้าก็คือคิ้วด้านล่างครับ ในรุ่น C จะเป็นสีดำด้าน ส่วนในรุ่น S Letter ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ในส่วนของไฟครับใน model year สองพันยี่สิบสอง นี้ทั้งรุ่น C และรุ่น S Letter ตัวไฟเหมือนกันเลยเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มีระบบเปิดปิดออโต้ให้มาเรียบร้อยแล้ว ไฟเลี้ยวในโคมมีมาเหมือนกันหมดนะครับ และในส่วนของด้านข้างนะครับผมจะให้สังเกตที่ตัวล้อแม็กของทั้งสองรุ่นนะครับผมตัวล้อแม็กขนาดขอบ สิบห้า เท่ากันทั้งสองตัวนะครับ ตัวยางดันลอปเหมือนกันหมดทั้งสองตัว แต่ที่จะแตกต่างจะแตกต่างกันที่สีครับ ในรุ่น S Letter ก็จะเป็นสีดำควันบุหรี่แบบนี้ แต่ในรุ่นของรุ่นย่อย C ก็จะเป็นสีออกบอลเงินแบบนี้เลยนะครับ แต่ทั้งสองตัวจะได้ยางตัวเดียวกันครับ เป็นยางดันลอปเหมือนกัน สเปคยางก็อยู่ที่ หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะครับ สเปคยางเหมือนกันเลย โดยทั้งสองตัวนะครับ ด้านข้างกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้า แล้วก็มีไฟเลี้ยวอยู่ใต้กระจกทั้งสองตัวเลยครับผม ในส่วนของ Smart Keyless Entry นะครับผมก็มีทั้งสองรุ่นย่อยเลย ตัว C เนี่ยจะเป็นแบบ สี่ ประตูใช่ไหมครับ ตัว S Letter เป็นแบบ ห้า ประตูก็สังเกตกันได้ครับ มีข้อดีแต่ละจุดก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของเพื่อนๆนะครับ โดย ห้า ประตูจุดเด่นเขาก็คือเวลาเราพับเบาะนะครับ ก็จะสามารถบรรทุกของที่สามารถมีความสูงได้มากกว่า ส่วนในรุ่น สี่ ประตูก็จะมีความยาวกว่ารุ่น ห้า ประตูอยู่ประมาณ สามสิบ เซน ซึ่งตรงนี้ก็จะได้เปรียบในการขนของที่บรรจุของได้เยอะกว่า เพราะว่าด้านท้ายเขายาวกว่าประมาณ สามสิบ เซนครับ แต่มาในส่วนของรุ่น ห้า ประตูครับ ห้า ประตูระหว่างตัว C และตัว S Leather นะครับ ในรุ่น S Leather ด้านล่างครับก็จะเป็นโครเมียม แต่ถ้าเป็นในรุ่น C ตัวนี้ครับเขาจะเป็นตัวสีดำด้าน ข้อแตกต่างก็จะมีเท่านี้เลย และอีกหนึ่งจุดครับในรุ่น ห้า ประตูเสาอากาศในรุ่น S Leather เนี่ยจะเป็นครีบฉลามแบบนี้เลย แต่ถ้าเป็นในรุ่น C เขาจะเป็นเหมือนเสาอากาศสีดำแทงขึ้นมาตรงๆธรรมดา แต่ตรงนี้ก็ไม่ต้องกังวลครับสำหรับคนที่ชอบในส่วนของครีบฉลาม เราสามารถเปลี่ยนมาใส่เป็นแบบครีบฉลามภายหลังได้นะครับ ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ไม่ว่าจะ C หรือ S Leather มีเซ็นเซอร์หลัง สี่ จุด แล้วก็กล้องถอยหลังแล้ว ตัวนี้มีครบทั้ง สอง รุ่นครับ และขอเพิ่มเติมอีกนิดนึง ในรุ่น สี่ และ ห้า ประตูนะครับ ถ้าสังเกตอันนี้แยกก่อนนะครับ เป็นเรื่องของประตูนะครับ ไม่ใช่รุ่นย่อย ตัว สี่ และ ห้า ประตูก็จะมีลักษณะของไฟที่แตกต่างกันครับ รูปทรงก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดระหว่าง สี่ และ ห้า ประตูนะครับ ก็จะเป็นปัดน้ำฝนด้านหลังครับ ปัดน้ำฝนด้านหลังของ ห้า ประตูจะมีมาให้ แต่ในรุ่น สี่ ประตูจะไม่มี แต่ สี่ ประตูไม่ต้องน้อยใจไหมครับ เพราะ สี่ ประตูนี่ครับ ก็จะเสริมด้วย ducktail มันก็จะเป็น feel เหมือนสปอยเลอร์หลังครับ ก็จะให้อารมณ์ที่คนละแบบกันนะครับ ภายใน สี่ และ ห้า ประตูแตกต่างอะไรยังไงกันบ้าง โดย สี่ ประตูอย่างที่แจ้งไปนะครับ ที่เก็บสัมภาระจะได้ลึกกว่า ห้า ประตูก็จะช่วงสั้นกว่าประมาณ สามสิบ เซน แต่เดี๋ยวจะพับเบาะให้ดูครับ ว่าคำว่าติดคานมันติดยังไง
เดี๋ยวค่อย insert แล้วนะพี่
เนี่ยครับ ลักษณะพอพับเบาะแล้ว ตัว สี่ ประตูก็จะติดคานตรงตัวกระจกหลังตรงนี้นะครับ แต่ส่วน ห้า ประตูก็จะโล่งๆเข้าของสบายกว่าแน่นอน ด้านท้ายก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวพาชมในส่วนของแผงข้างประตูก่อนนะครับผม ในรุ่น S Leather และรุ่น C นะครับ ก็จะแตกต่างกันในส่วนของแผงประตูแล้วก็ตรงมือจับตรงนี้นะครับ S Leather ก็จะเป็นหนังทั้งหมดนะครับ เดินเป็นหนังสีดำด้ายสีขาว แต่ในรุ่นของรุ่นย่อย C ก็จะเป็นเป็นลายผ้าครับ ไฮไลท์อีกหนึ่งจุดนะครับผม ในรุ่น S Leather ปรับเบาะไฟฟ้า รวมไปถึงสามารถ Memory บันทึกตำแหน่งผู้ขับขี่ได้ถึง สองตำแหน่งครับ ในส่วนของรุ่น C นะครับ ก็จะยังเป็นเบาะปรับมือปกติครับ แล้วก็ไม่ได้มีตัวเมมเบาะในส่วนนี้ครับ ในส่วนของสีเบาะครับ S Leather นะ ชื่อเขาบอกอยู่แล้วครับว่าเป็น Leather ก็คือหนังนะ ตัวเบาะจะเป็นเบาะหนังสีดำแล้วก็ในส่วนของตรงกลางด้านหลังล่างครับ ก็จะคั่นด้วยผ้าเล็กน้อยเพื่อทำให้ตัวรถตัวเบาะเนี่ยมีความพรีเมียมมากยิ่งขึ้น แต่ในรุ่นย่อย C ก็จะเป็นในส่วนของเบาะผ้าสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยครับ พวงมาลัยในรุ่น S Leather นะครับ ผิวสัมผัสของเขาก็จะเป็นหนังครับ ถ้ารุ่น C เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหมือน พี วี ซี นะครับ โดย S Leather ถ้าเห็นปุ่มกดที่พวงมาลัยที่เราเห็นกันนะครับ ด้านซ้ายรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนเพลงมีเหมือนกันครับกับรุ่น C แต่ด้านขวาที่เพิ่มขึ้นมาระบบ Cruise Control ตัวนี้จะมีแค่ในรุ่น S Leather รวมไปถึง Paddle Shift หลังพวงมาลัยนะครับ ตัว Paddle Shift เนี่ยก็จะมีให้ในรุ่น S Letter เท่านั้น ในรุ่น S Letter นะครับ ก็จะมีในส่วนของ Active Driving Display นะครับผมเป็นจอแสดงผล เพื่อให้เราไม่ต้องเสียสมาธิก้มลงมามองไมล์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนมีเลขไมล์ลอยอยู่ด้านบน เพิ่มสมรรถนะการขับขี่ได้ดีมากๆ ในส่วนของตัวนี้ก็จะมีอยู่ให้ในรุ่น S Letter ในรุ่น C จะไม่มีตัวนี้นะครับ ของหน้าไมล์จะเป็นดิจิตอลผสมเข็มเหมือนกันทั้งสองรุ่น แต่ตัวลักษณะของหน้าไมล์นะครับ ก็จะมีความแตกต่างกัน ตรงนี้ก็อยู่ที่ความชอบของเพื่อนๆแต่ละคนนะครับ ของคอนโซลด้านหน้านะครับผมเพื่อนๆจะเห็นว่าในรุ่น S Letter นะครับ ก็จะเดินเป็นหนังสีดำด้ายสีขาวเช่นกันครับ แต่ในรุ่นย่อย C ก็จะเป็นเหมือนสีดำสีดำเงานะครับ มีลายลวดลายเล่นภายในนิดหน่อย ก็คือเพิ่มความสวยงาม ในแต่ละแบบก็อยู่ที่เพื่อนๆชอบว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน ในส่วนของ Wireless Charge นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีแค่ในรุ่น S Letter นะครับผม ตัว C จะไม่มีในส่วนของ Wireless Charge นะครับ ในส่วนของหน้าจอนะครับ ก็เป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วแบบทัชสกรีนได้นะครับผม รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ แต่ในส่วนของ S Letter นะครับ ในส่วนของตัว Apple CarPlay ก็สามารถเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ แต่ถ้าเป็นรุ่น C จะขึ้น Apple CarPlay หรือ Android Auto นะครับ จะต้องเสียบสายก่อนนะครับผม ก็จะแตกต่างกันในจุดนี้ครับ ทั้ง สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็จะมีพื้นฐานในส่วนของเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์ Skyactiv G เครื่องยนต์เบนซินนะครับผมมีแรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสาม แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตร และไฮไลท์ก็คงเป็นในเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับ Mazda สอง ซึ่ง Mazda สอง ก็มีอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่เพียงแค่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ และทั้ง สอง รุ่นย่อยนะครับผมก็จะยังมีตัวความปลอดภัยขั้นพื้นฐานที่เหมือนกันนะครับ รวมไปถึงระบบช่วงล่าง G Victory Control Plus ทั้ง สอง รุ่นย่อยนี้ก็มีเหมือนกันครับ โดยเพื่อนๆ คนไหนนะครับ ที่อยากจะดูรีวิวเจาะลึกในแต่ละรุ่นนะครับผมก็สามารถเข้าไปดูวิดีโอที่ผมทำแยกของแต่ละรุ่นไว้นะครับ สามารถเข้าไปดูได้เลย เพราะในคลิปนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่าข้อแตกต่างที่แบบชัดๆนะครับ มีอะไรบ้าง เพื่อนๆจะได้เห็นภาพประกอบไปด้วยเลย จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจในการซื้อรถนะครับว่ารุ่นย่อยไหนเหมาะกับเรามากที่สุด ของทุกอย่างครับก็ถ้าเลือกออปชันที่ตอบโจทย์กับการใช้งานเรามากที่สุด ก็คงจะเหมาะสมกับเรามากที่สุดนะครับ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งครับ ในรุ่น S Letter นะครับ ราคารถอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น C ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจอยากทดลองขับหรือมาเห็นรถจริงนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางการติดต่อของเราได้ครับ โดยผมจะขึ้นทิ้งไว้ให้บนหน้าจอนะครับ และสำหรับโปรโมชั่นและแคมเปญต่างๆ ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับ และเพื่อนๆ สามารถสนับสนุนคลิปวิดีโอนี้ได้ โดยการใช้บริการจองรถกับเราได้นะครับผมทางเรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ทำสัญญาฟรีถึงหน้าบ้าน แล้วก็มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผม และฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นรถรุ่นอะไร หรือจะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับอะไรของ Mazda ฝากติดตามด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ